สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Family 89 เมื่อกี้เอวิตามินซีทีวีนะคะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
เราจะมากิน มาม่าเผ็ดค่ะทุกคน
ใช่เหรอพี่ไผ่อันนี้มาม่าอะไรคะ
ถ้วยร้อน
ฮะ
ถ้วยร้อน
ถ้วยร้อนถ้วยร้อนเป็นไงอ่ะพี่ไผ่ทำดิสาธิตที่ทำไง วันนี้มีรสอะไรบ้างเดี๋ยวก่อน วันนี้มีรสอะไรบ้างอันที่พี่หยีรสอะไรคะ รสอะไร
รถร้อนค่ะ
รสอะไรพี่ไผ่
จ้า
รสไอ้นี่ แจ่วฮวน
แล้วรสที่พี่ไผ่อะไร
ชาบูน้ำดำ
อ่ะอุ้ย
แบบ
อ่ะทำเลยพี่ไผ่ทำไง
นี่นะคะทุกคนเราจะมาแกะกันเลยนะคะ
อย่าพี่สีอย่า
เฮ้ย
พี่เอาไว้ก่อน
อ่ะพี่หยีทำทีละถ้วยอ่ะดูพี่ไผ่ก่อน พี่ไผ่ทำทีละถ้วย
พี่สี
หนูอยากทำก่อนอ่ะ
เดี๋ยวพี่ดูพี่ไผ่ทำก่อนว่าทำยังไงให้ทำตาม
สีไม่นิ่มนะลูก
อะไรดูที่อ่ะมีใบไม้ด้วยเหรอ
กินไหม
มันเป็นยังไงอะมันเป็นยังไง
ชอบหอ
อ๋อต้องแกะซองก่อน
มีด้วย
แล้วมันจะร้อนตรงไหนอะ
ร้อนตรงข้างล่าง
ทำไมพี่ไผ่ขอกินมา
อ๋อ
ปิ๊กปิ๊ก
ข้างล่างมันคืออะไรถ่านเนาะ
มัน
ปิ๊ก
มีคำเตือนเดี๋ยว
มาม่ากี่หม้อ
แม่ขอดูก่อน อ่านว่า
อุ้ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่ไผ่
หมอครับ
อ๋อ สำหรับ อุ่นอาหาร มันจะร้อนได้กี่นาทีคะเนี่ย
15 นาที
15 นาที
อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ 15 นาทีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ถ้วยดำใช่ไหม อ่ะพี่ไผ่ลองทำ
อันนี้ช่วยอะไรคะ
อ๋อต้องฉีกด้วย
หาข้างล่างก่อน
อันนี้คือการตอนการฉีก เครื่องทำความร้อน มาม่าถ้วยร้อน
ว้าวมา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 
อ่า นี่คนรอกินคนรอกินเรากินเหรอครับเมนซี เรากินเหรอครับ รอก่อนอ่ะดูพี่ไผ่
จะกินของใคร
อันนี้เสร็จแล้วถ้วยหนึ่งนะอันนี้พี่ไผ่แกะอีกถ้วยหนึ่งอันนี้รสอะไรนะ
แจ่ว
รสแจ่ว เดี๋ยวกินทีละถ้วยโอ้ยมีใบมะกรูดด้วย
ทุกคนค่ะมันก็ต้องมีใบมะกรูดนะคะ
มีใบมะกรูดไว้ทำอะไรคะพี่หยี
ไว้ทำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แต่มันกินไม่ได้นะคะทุกคน
ทำไมกินไม่ได้ล่ะคะ
กินได้มันเป็นสมุนไพร
กินได้พี่ไผ่บอกกินได้เป็นสมุนไพร
หนูไม่ชอบกินสมุนไพร
แล้วก็ แกะเหมือนเดิม
แกะเครื่องทำความร้อนเหมือนเดิม
หนูแกะทำเพนค่ะ
พี่ดูพี่ไผ่ก่อนลูก
แล้วหนูจะทำเอง
เดี๋ยวพี่หยีเทน้ำนะคะ
พี่วางก่อนวาง
แล้วหนูจะวางเองอ่ะ
นี่พี่เทน้ำพี่เทน้ำ
ค่ะ
โอ้คนรอกินร้องแล้วคนรอกิน
พี่เทนะ
อ๋อเทน้ำใส่นี่เหรอไม่ได้เทใส่มาม่าเหรอ
เทใส่นี่ก่อน
อ่ะพี่เทพี่เทพี่จะเทน้ำแล้วพี่จะเทน้ำแล้ว
พอแล้ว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 
พอก่อนพอก่อนพี่อ่ะเทอีกถ้วยหนึ่ง
อีกถ้วยหนึ่ง
เทอีกถ้วยหนึ่ง
ประเด็นน้องเราทำให้
พอแล้ว
อ่า
นี่นะคะทุกคน
อย่าเอา
เด็ก
ค่ะแถมช้อนมาด้วยนะคะ
พี่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่ง
พี่ นี่ร้อนแล้ว
ว้าวโอ้ย เร็วมากเลยดูสิ ดูสิทุกคนทุกคนทุกคน
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดกันนะคะ
อย่าพึ่งอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่เอานี้ใส่อ่ะ
มาม่าใส่ทีละถ้วยนะใส่ชึบ
มาม่าหนู
ใส่ชึบ
ปิดเปิดด้วย
แล้วดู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 
อย่าลงหรอก
ดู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 
ค่ะ
ปิดฝา
ดู ปิดฝาปิดฝา
ไม่ได้
ฝั่งไหนฝั่ง
ถ้าน้องๆได้กลิ่นนะกลิ่นจะหอมมากเลย
กลิ่นหอมมากเลยนะคะน้องๆ
อันนี้เรารออีกกี่นาทีคะพี่ไผ่
5 นาที
ฮะกี่นาที
15 นาที
15 นาที
อย่าปิดอย่า
รอไป
ไม่ออกพี่
คนรอกินเริ่มน้ำลายจะไหล
มัน
หิวไหมครับมินซีหิวไหมครับ
หิวแล้ว
หิวแล้วพี่หิวยังคะ
หิวแล้วค่ะ
รอก่อนนะคะเริ่มเดือดแล้วมีควันออกจริงด้วย มีควันเริ่มออกแล้วเนี่ย
หมูทุกคนร้อนมากเลยนะคะห้ามจับเลยนะคะทุกคนอันนี้มีที่กันนะคะ
เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ร้อนใช่ไหมคะ
ตรงนี้มีที่กันนะคะทุกคน จับได้แค่ตรงนี้นะคะทุกคนห้ามไปจับสีเงินแบบนี้นะคะ
เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทุกคน
อ๋อ
มันร้อน
อันนี้เราก็รอเวลาก่อนใช่ไหมคะ
มันก็หอมมากเลยนะคะทุกคน
เรารอเวลากี่นาทีนะคะ
15 นาที
ของหนูก็ 4-5 นาทีเหมือนกันนะคะทุกคน
รอนะคะ รอ หิวไหมครับนินซีหิวไหมครับ
หนูเราลาบ้าน
รอ 5 ถึง
แล้ว
10 นาที
รอ5 ถึง 10 นาทีเรารอกันก่อนนะ ระหว่างรอก็ พี่ร้องเพลงให้ฟัง โอ้โหน้องหลับแล้ว
Happy birthday
ไม่ใช่ <laughs> รอนะคะ15 นาที5 ถึง 10 นาที รอ
หอมไหม
หอมมากเลยค่ะทุกคน
กี่นาทีแล้ว
ปิ้งปิ้ง
กี่นาทีแล้ว
15 นาทีค่ะทุกคน
ใช่เหรอถึงแล้วเหรอ หนูดูควันนะคะ เด็กๆดูควันนะอย่าไปจับนะคะเพราะว่ามันร้อนมาก
มาก
เด็กเตรียมถ้วยรอแล้วเด็กเตรียมถ้วยรอแล้ว หิวมากเลยครับ หิวมากไหมครับ
อันนี้ก็ยังไม่ได้ตีกลองเฉยๆนะคะ
อยาก
กินเป็นยังไงพี่ไผ่
กินเหมือนที่ร้านทำเลย
กินร้านชาบูเลย วันนี้ทุกคนรอกินด้วยใจจดจ่อ กินอันนี้มีกินอาหารว่างก่อนเหรอครับกินอาหารว่างเหรอครับ
อร่อย
อร่อยเหรออาหารว่างอร่อย
วันแทง
หอมมากเลยไหมคะ
มันแทง
เอ๊ะเริ่มได้เหรอ
ได้เลยพี่ไผ่เปิดเลย ไปปิดได้
ใกล้เดี๋ยวเวลาเปิด
เอ๊ะล่ะ
ใช้ได้ยังคะ
ใช้ได้แล้ว
โอ้
อันนี้ถ้วย
มีเห็ดหูหนูด้วย
ว้าย
เห็ดหัวหนู ถ้วยดำ ถ้วยดำใช้ได้
ถ้วยนี้ล่ะ
ถ้วยนี้ดูถ้วยนี้สิพี่พายเปิด ว้าว
ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวก็
หน่อย
กินหน่อย จะกินแล้วล่ะครับมินซี หิวมากเลยเหรอครับ หิวมากเลย
ได้แล้ว
ได้แล้ว อ้าวชิม ชิมได้ อ้าวชิมได้เลย
ทุกคน
ร้อนร้อนพี่ไผ่ร้อน
ช้อนหนูอยู่ไหนอ่ะ
รสชาติพอได้อยู่
รสชาติดีเลยค่ะทุกคนไม่เผ็ดด้วยค่ะ
อร่อยมากเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะทุกคนอันนี้มันก็คือผงน้ำปลาเอ้ย ผงพริกค่ะทุกคน
พี่เดี๋ยวเอา ไปกินอันนี้
พี่ไผ่แบ่งใส่จานใส่ถ้วยให้น้องลองชิมก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
ชิมอันนี้ก่อนไหม
ชิมไปแล้ว
อันนี้ เอาเถอะ
อะไรครับ อะไรครับ
พี่กินเห็ดหูหนูไหม
ฮะ
กินเห็ดหูหนู
แบบนี้ไม่เผ็ดนะคะทุกคนแต่แบบนี้เผ็ด
แบบไหนเผ็ดคะ
แบบนี้ไม่เผ็ดค่ะ แบบนี้ไม่เผ็ดแต่แบบนี้เผ็ด เผ็ดนะคะทุกคน
อร่อยมากไหมครับมินสิครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับอร่อย อร่อยเด็กอร่อย สุดยอด
แสดงว่าไม่เผ็ดจริงอะไร
พี่ไผ่ขอลองชิมน้ำซุปหน่อยดิ
กินได้เป็นอะไร
อันนี้นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อร่อยมากค่ะทุกคน
อร่อยมากเลยเหรอคะพี่
ใช่ค่ะ
อร่อยหรือเผ็ด
ไปปะ พูดพูดพูด พี่ไผ่อยากกินเผ็ดอีกอ่ะ
เด็กกินแต่น้ำมาเด็กอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ไผ่
มันก็ใส่ เนี่ยถ้าใส่กุ้งแบบว่ากุ้งต้มอะอร่อย
นี่นะคะทุกคนมาม่าที่บอกนี่คือมาม่าที่บอกนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราข้างหน้าจะลองซื้อมาบ้าง
เราทุกคนมาม่าที่บอกไม่เผ็ดค่ะทุกคน
มีน้ำละ
มาม่าที่บอกไม่เย็นค่ะทุกคน
ไปกินลูกไม่ใช่เอามาเคาะหัว มันจะได้ส่งไลน์ได้เป็นแชทๆ
ผมมาค่ะทุกคนสมุนไพร
สมุนไพรอันนั้นมันคือใบอะไรคะ
ให้ไปคุยค่ะทุกคน
ใบมะกรูดรสชาติเป็นยังไงคะ
ไม่อร่อยมาก
เป็นยังไงคะแม่อร่อย
ได้เลย
เป็นยังไงคะรสชาติขมหวาน มันหรือยังไงคะ
เผ็ดมากเลย
เผ็ดมากค่ะ แมลงเผ็ดไหมครับ เผ็ดไหมครับ
นี่นะคะทุกคนกินไม่อร่อยนะ เหมือนวันนั้นกินนะคะทุกคนแบบนี้
อันไหนอร่อยกว่ากันครับ ทำไมไม่พูดล่ะคะ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอากินมากระดิ่งเร็วดีดีฮะไม่อร่อยมูหรอก ลองชิมดูดิ
ก็กินไปแล้วไงถึงได้รู้ว่าเผ็ดนะ
เอาต่อไป เอาต่อไปอันนี้ หืมเหนียวจังเอาดิเอาดิเอาดิ เอา
โอ้ทุกคน
เดี๋ยวเซดีไว้ อะไรไหม อันนี้มาม่าคนหนึ่งนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้มาม่าคนสองค่ะ
อันไหนอร่อยกว่ากันคะ
มาม่าคนหนึ่งอร่อยกว่า
ค่ะรสชาติมันเป็นยังไงคะ
เผ็ดมากเลยค่ะทุกคน
แล้วเด็กกินเผ็ดได้เหรอคะ ทำไมเด็กถึงกินเผ็ดได้ล่ะคะ
ฮะ
ทำไมเด็กถึงกินเผ็ดได้ล่ะคะ
ก็มีแก้เผ็ดไงคะ
มีอะไรแก้เผ็ดคะ
เอาค่ะ
ขนมของใครคะ
ขนมของพ่อออสค่ะ ก็มีน้ำแก้เผ็ดด้วยค่ะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
น้ำแก้เผ็ด
แล้วก็มีมาม่ากีบอกนะคะมาม่ากีบอกไม่เผ็ดเลยค่ะ แต่ว่าเห็ดของมาม่ากีบอกค่ะ นี่ค่ะเป็นเห็ดมาม่ากีบอกสีดำนะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
ไหนเป็นไง
ไม่ใช่สาหร่ายนะคะทุกคนมันคือเห็ด
เผ็ดอะไรคะ
ดี เห็ดดำค่ะ ดีดีดี
อันไหนเผ็ด ไหนเผ็ดครับ ตอนนี้กำลังจะกินรสอะไรคะ
เมื่อกี้บอกค่ะ
รสชาติเป็นไงคะ
ไม่ค่อยจะอร่อยค่ะ
ไม่อร่อยไหนกินน้ำที่อร่อยแล้วมันเป็นยังไงคะอันนั้น
พี่พายกินอะไรพี่พาย ขอกินด้วย ขอกินด้วยดิพี่พาย อร่อย
อร่อยไหมครับ เผ็ดไหมครับ
กินแน่เลยหยี
เผ็ดไหมครับ
หยีมากินเลย
อร่อย
โอ้โห กินกันหมดถ้วยเลยเหรอคะ กินกันหมดเลยจริงๆอร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย พี่หยีอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เผ็ดจริง
อ่ะพี่หยี ลาเพื่อนบอกลาเพื่อน คลิปนี้
ใครไม่รู้ขอลาไปก่อนนะคะ
พูดดังๆค่ะ
ใครไม่รู้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง กิ้งกิ้งนะคะถ้าอยากชมคลิปใหม่ของเราก็ กด ไลค์กดแชร์กดแชร์ค่ะแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บมั่วมั่วจุ๊บจุ๊บจุ๊บมั่ว
นี่เด็กๆยังไม่ยอมอิ่ม อันนี้ใครกินพี่ซีกินคุณซีกิน
อันนี้แก้เผ็ดค่ะทุกคน
แก้เผ็ดเหรออ่ะมินซีป้อนพี่หยีใหม่สิครับ มินซีป้อนพี่หยีใหม่สิป้อนพี่หยีสิลูก มันอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับ อ่ะเราป้อนพี่หยีดิป้อนพี่หยี อ่ะพี่หยีน้องป้อน ป้อนคำใหญ่ๆเลยลูกคำใหญ่ๆ
น้องไม่อยาก น้องลูกกี่ไม่อยากกินบาลาบีด กระเด็นไปแล้วพี่ซี นี่